สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเฉลิมอุบลคนน้ำมดแดงครับ ก็คลิปนี้ไม่บอกว่าเฉลิมอุบลคนน้ำมดแดงของเพื่อนๆขณะนี้ได้เป็น ยูทูปเบอร์ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับก็ คลิปนี้ก็อยากมาขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบ 9 เดือนเต็มนะครับ ที่เรา อยู่ด้วยกันมานะครับ สู้ ขยันอดทนนะครับ ฝ่าฟันมาด้วยกัน ก็ทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จนผมมีวันนี้วันที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีหลายส่วนนะครับที่ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนผู้แนะนำเข้าสู่วงการ YouTube ครับ จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นะครับ คนนั้นก็คือลุงดาบครับ ก็ กับป้าอุพาเพลินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณลุงดาบแล้วก็ป้าอุพาเพลินที่เป็นผู้ แนะนำนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ ในการที่จะ ทำช่อง YouTube นะครับ จากเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ให้คำแนะนำเรื่อยมานะครับ จนถึงวันนี้นะครับ วันที่ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับ ตลอดระยะเวลาในการทำ YouTube นั้น เราก็ จะมีการไลฟ์สดใช่ไหมครับเพื่อนๆเนาะจะมีการไลฟ์สดพบปะเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ เวลาในการ ไลฟ์สดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ บางคนเนี่ยจะต้องมีแอดมินนะครับแอดมินที่จะคอยช่วยเหลือนะครับ ก็ ผมตลอดระยะเวลา 9 เดือนนั้น ได้มีแอดมินอยู่ 4 ท่านนะครับ ก็ถ้าจะไม่เอ่ยขอบคุณก็คงกระไรอยู่นะครับ งั้นก็ต้องขอขอบคุณแอดมินผมนะครับ แอดมินเริ่มแรกเป็นก็คือ อูอู Channel นะครับของพี่เอียดของผมนะครับ พี่สาวที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งไอ้วรพลของผมนะครับ คนบ้านโนนนะครับ อันนี้ก็เป็นแอดมินคู่แรกนะครับแอดมินคู่แรกนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านก็ผ่านไปที่เราแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ พี่ๆทั้งสองนะครับ ส่วนแอดมิน อีกคู่หนึ่งถัดมานะครับ เป็นแอดมิน หนุ่มสาวนะครับ แอดมินหนุ่มของผมก็คือแอดมินหนุ่มหน้ามนคนไคแน่ครับ ตอนนี้ก็ กำลังนะครับใกล้จะถึงครับ เส้นชัยเหมือนกันแล้วครับ ก็เป็นคนที่น่ารักนะครับน่ารักมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะครับ ในวันที่เรา อาจจะมีท้อบ้างนะครับ แอดมินผมไม่ให้ถอยนะครับ ให้สู้สู้จนมีวันนี้ นะครับ แอดมินหนุ่มหน้ามนคนแค่แน่ ไอ้หนุ่มสารคามคนรูปหล่อครับขอขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็คนถัดมานะครับเพื่อนๆเนาะ แอดมินสาวจากฝรั่งเศสนะครับ ก็คือยายกรมฝรั่งเศสนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแอดมิน ที่คล้ายๆกับหนุ่มหน้ามนคนเคยแหน่นะครับ เป็นคนที่มีจิตใจนะครับ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ คนนี้ก็เป็นที่ทั้งสองท่านก็เป็นที่รักนะครับ ของเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆคนจะรู้จักดีนะครับครับ ส่วนยายกรมฝรั่งเศสนี่ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นผ่านไปก่อนผมนะครับ ก็ ขอขอบคุณแอดมินทั้งสองท่านนะครับ ที่เป็น แรงใจแรงเชียร์นะครับ แล้วก็อีก2ท่านแรกครับ รวมเป็น4ท่านนะครับ ที่เป็นแอดมินตลอด ระยะเวลาในการทำ YouTube นะครับ ที่ช่วยผลักดันช่วยยุช่วยดันนะครับ จนกว่ามีถึงวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องมาขอกล่าวขอบคุณนะครับ สำหรับส่วนที่3นะครับเพื่อนๆเนาะที่จะขอบคุณไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นแรงใจให้นะครับ มีพี่ๆนะครับหลายๆคนนะครับ เรียกรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่นะครับ แล้วก็รุ่นน้องนะครับ ที่เข้ามาทำช่อง YouTube ก็ได้มาช่วยผลักช่วยดันนะครับให้กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับโค้งสุดท้ายที่จะเข้าเส้นชัยเนี่ยโอ้โหแรงเชียร์นี่กระหน่ำมาเลยครับเนาะกระหน่ำมาเลยครับ แบบส่งแรงเชียร์เต็มที่นะครับ เพื่อให้วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ ก็ ดังนั้นก็ถ้าจะเอ่ยนามก็คงเอ่ยได้ไม่หมดนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ สำหรับมิตรภาพที่เราเดินมาด้วยกันนะครับ ถนนเส้นนี้ ยาวนานนะครับ ยาวไกลนะครับ แต่ก็ถึงเส้นชัยได้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกคำแนะนำทุก กำลังใจนะครับ เราก็คงจะอยู่ด้วยกันต่อไปครับ แม้ผ่านแล้วก็ต้องเนาะ มีการ สามารถเปิดสร้างรายได้แล้วก็ต้องมีการเก็บเหรียญเก็บอะไรอีกนะครับเงินนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันต่อไปครับ ก็เป็นแรงใจให้กับคนที่ยังใกล้จะถึงนะครับเนาะใกล้จะผ่านนะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับ สู้ต่อไปวันคืนแห่งความสำเร็จ วันคืนแห่งความสุข วันที่เราได้ใช้ความพยายามมาอย่างเต็มที่นะครับ อย่างเต็มความสามารถบวกกับแรงใจแรงเชียร์จากเพื่อนๆที่จะอยู่เคียงข้างพวกเรานะครับ พร้อมที่จะทำให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ครับ สู้ต่อไปนะครับ ทุกๆคนครับ ไม่มีอะไรความสำเร็จอะไรที่มาได้มาโดยง่ายนะครับ และก็ยากเกินไปนะครับ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้ามีความพยายาม มีแรงใจแรงเชียร์จากเพื่อนๆที่พร้อมจะให้อยู่แล้วเนี่ย รับรองว่าทุกท่านประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ ทุกๆคนที่รวมทั้งผมด้วยประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปตักบาตรนะครับเนาะก็เอาบุญตักบาตรมาฝากเพื่อนๆเนาะ มาเป็นแรงใจอีกแรงหนึ่งจากผมนะครับ เพื่อนๆให้ถึงเส้นชัยโดยเร็ววันนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ จะมาแบ่งปันประสบการณ์ ที่ผ่านมานะครับ มีทั้ง สุขทั้ง ท้อบ้างนะครับ บางครั้ง เราผ่านมาได้ยังไงนะครับเนาะผ่านมาได้ไงก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ มีเล็กน้อยๆครับก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับชอบเก็บรายละเอียดไว้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเคล็ดลับเล็กน้อยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็จะได้มาแบ่งปันกันในคลิปต่อไปทยอยแบ่งเนาะก็ จะแบ่งออกเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ ก็ ประมาณว่า ผมมาถึงวันนี้ได้ยังไงนะครับจุดเริ่มต้นเริ่มยังไงแล้วก็เดินทางระหว่างทางยังไงเจออะไรบ้างนะครับฝ่าฟันอะไรมาบ้างนะครับ และมาถึงเส้นชัยเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยอยากแบ่งปันประสบการณ์อยากเล่าบรรยากาศบางช่วงบางตอนให้กับเพื่อนๆผู้ที่ทำช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะ คนเก่า ที่ผ่านแล้วหรือคนใหม่นะก็มีมาแบ่งปันกันได้ครับ ทุกๆคนมี บทเรียนที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนกันซะทุกอย่างทีเดียวนะครับ จะต้องมีแตกต่างกันไปบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องติดเหลืองติดแดงหรือโน่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะนะครับก็ บางคนก็ ตอนทำแรกๆก็จะมีรู้สึกความรู้สึก กลัวๆเนาะก็นะครับเหมือนผมเนี่ยแรกๆก็พอเราไม่รู้ก็จะเกิดความกลัวนะครับแต่พอรู้แล้ว ก็ความกลัวนั้นบางอย่างก็จะหายไปนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องนะครับ ครับ ก็ สรุปอีกครั้งก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนรับรองว่าทุกคน ผ่านแน่นอนครับผ่านแน่นอนเราจะอยู่ไปด้วยกันนะครับ เราจะอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเนาะไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่ในวงการ YouTube เช่นเดียวกันนะครับ ครับรางวัลแห่งความพยายามรางวัลแห่งการต่อสู้และรางวัลที่เพื่อนๆให้แรงใจรอทุกท่านอยู่ครับเพื่อนๆสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆครับ สู้ๆสู้ๆสู้ๆขอให้ผ่านทุกๆคนครับขอให้ผ่านทุกๆคน ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนครับครับเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ